สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนลงทะเบียนเกม Battlefield Mobile นะครับ ว่าวิธีลงทะเบียนนั้นมันทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีบัญชีนะครับ2บัญชีนะครับ อันนี้คือบัญชีอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน อันนี้คือบัญชีสำรองนะครับ ต้องมี2บัญชีนะครับ โอเคนะครับ ไปดูเลยครับว่าทำยังไง เราต้องโหลดแอป VPN นี้มาด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่าครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใน store ไทยแล้วเราค้นหาคำว่า Battlefield Mobile จะเป็นยังไงครับ มาดูเลยครับ มันจะไม่ให้ลงทะเบียนนะครับ โอเคนะครับ เปิดใน Play Store นี่ครับ มันจะขึ้นว่ารายการนี้ไม่ให้บริการในประเทศคุณนะครับ กดออกมาครับ ไปที่ VPN นะครับ คุณโหลดมานะครับ มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ แต่ว่าไอเซิร์ฟเวอร์มันจะไม่ใช่ของฟิลิปปินส์นะครับ คุณกดมาเลยนะครับ ตรงแถบสีเขียวฟ้านะครับ อันดับแรกอ่ะ มันจะอยู่ล่างวิธีหาเซิร์ฟเวอร์ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ คุณก็เลื่อนหานะครับ เลื่อนหา เลื่อนหา แล้วเลือกหาประเทศฟิลิปปินส์นะครับ นี่ครับ มันจะมีธงฟิลิปปินส์นะครับ กดติ๊กถูกไปเลย ติ๊กไปเลยนะครับ แล้วเราก็กดตรงที่รูปเป็นรูปจรวดกลมๆนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้จะใช้งาน VPN ของประเทศฟิลิปปินส์ได้แล้วนะครับ มันจะมีความเร็วบอกนะครับ 3.06 KB นะครับ อันนี้คือใช้งานได้แล้วนะครับ เราไปเปลี่ยนบัญชีใน Google Play นะครับ กดเปลี่ยนไปเลยครับ มาดูสกุลเงินของในตอนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นของฟิลิปปินส์ยังนะครับ มาดูเลยวิธีเช็คนะครับ นี่ครับเป็นของฟิลิปปินส์แล้วนะครับ สกุลเงินค่าเงินเป็น PHP นะครับ นี่คือเราสามารถลงทะเบียนอะไรวะ Battlefield ได้แล้วนะครับ กดมาที่ลิงก์เกมเหมือนเดิมครับ ค้นหาครับ เปิดใน Play Store ครับเหมือนเดิมครับ นี่ครับคุณผู้ชมก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับ โดยวิธีนี้นะครับ จะเป็นวิธีที่ได้ติดตั้งเกมเร็วที่สุด และเป็นวิธีที่สามารถเล่นเกมได้เร็วที่สุดนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ